สักครู่ <coughs> สวัสดีครับเดี๋ยวนะ เสียงดังไปหรือเปล่า เสียงมันจะดังไปหรือเปล่านะทุกคน สักครู่นะครับ โอเค <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับครับผม เอเอ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะ โอ้โห มากันไวเกิน มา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  ได้เวลาละ สวัสดีทุกคนนะครับ รอสักครู่นะ รอคนดูเข้ามาสักครู่นะครับ สักสามนาทีสี่นาทีแล้วกัน มาแล้วฝากกดใจหน่อยนะครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะ นี่เกมใหม่ เกมใหม่ เกมใหม่ บอกแค่นี้แหละ รอก่อนนะครับ ใจเย็นๆเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ยินดีต้อนรับนะครับผม อ่ะโอเค อย่าลืมเปิดอันนี้ก่อน เปิด สักครู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนู่นนี่นั่นก่อน อุ๊ย
อีอี
<laughs> ทดสอบ ทดสอบ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะ มา ถึงเวลาเกมใหม่ เกมใหม่นะ วันนี้อยู่กับเกมใหม่นะ เมื่อเช้าเราเพิ่งเล่น Uncharted จบไปนะ วันนี้เราอยู่กับเกมใหม่นะครับทุกคน อุ๊ย นี่คืออะไรเอ่ย วันนี้มันดูเท่จัง สวัสดีทุกคนนะครับ มาแล้วทักทายกันนะ มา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  ขอบคุณที่ตามนะครับนะ ไม่รู้เกมอะไรเหมือนกัน อยากเล่นเหมือนกันนะ ลองดูก่อน เข้าโหมดตำนานคืออะไร อ้าว ไม่ใช่ละ โอเค เริ่มเกมใหม่ไปก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดี
โหมดออนไลน์ครับ
อ๋อ เราเล่นหมดเนื้อเรื่องเนาะทุกคน อยากรู้ว่าเกมนี้มันสนุกหรือเปล่านะ สวัสดีคุณวิษณุด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะ เกมใหม่ เกมใหม่ เดี๋ยวเราไปย้อนยุคกันหน่อยละกันวันนี้นะ เดี๋ยวก็จากเกมอื่นก็จะเป็นเกมแนวยิง
เกมหยังว่า
เกม อ่า อะไรนะ Ghost of
มันมากครับ
Tsushima เออ เกมนี้น่ะ นะอยากเล่นอยากเล่นสวัสดีคุณตานะครับสวัสดีคุณตาด้วยนะครับนะเกม Ghost of Tsushima นะเดี๋ยวไปเรื่องมันก่อนแล้วกัน จะรู้เรื่องเรื่องนิดนึง
เกมผีเหรอ
ไม่น่าจะใช่เกมผีนะ ลองดูนะเพิ่งเล่นเหมือนกันเพิ่งโหลดมาเล่นเลยซื้อมาเลยโอ้โหพันหกพันหกเนี่ยคิดว่าจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย นะ ลองลองดูนะครับ ต้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โห ความยาก ความยากเราแบบไหนดียากโหดเหี้ยมโอ้โห เอ่อ ความยากนี่เราเอาแบบไหนดีเอาเอาปานกลางแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยว
คุ้มสนุกมาก คุ้มแน่ครับ
โอเคครับโอเคโอเค เอาเอาเอาแบบไหนดี <laughs> สวัสดีครับสวัสดีนะ เอายากหรือเปล่าเอายากหรือปานกลางอ่ะให้ทุกคนเลือกยากกับปานกลางเอาแบบไหน อยากเห็นตายบ่อยหรือว่าอยากเห็นตายน้อย
เกมอะไรครับวันน
เกม Ghost of Tsushima ครับ
ี้
เกม Ghost of Tsushima นะสักครู่นะทุกคนเลือกเลย
ยากครับ
ยากโอ้โห ทุกคนเอายากเลยเหรอ เอายากใช่ไหมเอายากเนาะ มันจะยากหรือเปล่าเนี่ย สำหรับผู้เล่นที่ไม่กลัวความตายและกล้าหาญพอจะเผชิญหน้าความท้าทายขั้นสูงสุด เล่นยากแล้วกัน ไป อ้าว
ปานกลาง ยากครับ
บทสนทนาภาษาอังกฤษคำบรรยายภาษาไทยโอเค โอเคเราเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ โอเคอันนี้ ไปทุกคนสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะยากยากมีแต่อยากให้คนเล่นอยากให้พี่เล่นยากเนาะ โอ้โหเสียงดังไปหรือเปล่า อ่าเสียงเสียงดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ลดก่อนลดลดนิดนึง เสียง cutscene เบาๆหน่อยโอเค เสียงสนทนาก็ลดไป ไม่พอๆกันโอเค โอ้โหก็ดังอยู่ดีว่ะ ทุกคนลดเสียงเอานะ ซูชิมะประเทศญี่ปุ่นโอ้โห
The Mongol Empire is invading our home.
จักรวรรดิมองโกกำลังลุกรานบ้านเมืองของเรา
They are brutal,
ถ้าเหล็กบอกนะพวกมันโหดเหี้ยม
relentless,
ไม่มีลดละ
unstoppable.
ไม่มีหยุดยั้ง
We are eighty samurai
พวกเราซามูไรแปดสิบนาย
against an army,
ปะทะกองทัพเต็มรูปแบบ
fighting to slow the invasion.
ยืนหยัดเพื่อคุ้มครองผู้กำลังหลบหนี
Today,
วันนี้
I die for my people.
ข้าจะตายเพื่อประชาชนของข้า
There must be thousands of them.
พวกมันคงมีกันเป็นพัน
We will face death
เราจะเผชิญความตาย
and defend our home.
และปกป้องบ้านเมืองของเรา
Tradition,
ประเพณี
courage,
ความกล้า
honor.
คุณธรรม
They are what make us.
ทั้งสามคือวิถีของเรา โอ้โห
We are the warriors of Tsushima.
เราทั้งหลายคือนักรบแห่งซูชิมะ เราคือซามูไร
We are samurai!
โอ้โหทุกคน โอ้โหฉาก
Lord Adachi,
ภาพสวยไหมท่านอาจาจิ
go break their spirits.
ออกไปทำลายขวัญพวกมันเถิด ท่านอาดาจิเหรอเขาเป็นใครวะเนี่ย โอเค เปิดมาก็โอ้โหวอตอะไรวะน่า หืมทุกคน โอ้โห อะไรวะน่า เป็นเนื้อเรื่อง ภาพกระตุกไหมครับทุกคน
Outsiders!
พวกต่างแดนเอ๋ย
Send your finest warrior to face me!
จง ส่งนักรบของเจ้ามาสู้กับข้า
Nada, Jinida.
หืม ใส่ชุดมาเต็มเลยนี่เหรอ ชาวมองโก หืม
ปก ตินะ
I am Harunobu Adachi,
ข้าคือฮารุโนนา ชิ
descendant of the legendary Yoshinobu Adachi.
ทายาทแห่ง โยชิโนบุโอ้โห ผู้เป็นตำนาน อุ้ยสัตว์สาดเลือดใส่ สาดเลือดน้ำมัน อุ้ยสาดน้ำมันใส่แล้วก็เผาโอ้โห อุ้ยแล้วก็ฟันคอขาด what มันไหนบอกว่าต่อสู้เอ้า ตายไปแล้วหนึ่ง ซามูไรช่างมีเกียรติ
Samurai!
ซามูไร
Do you
พวกเจ้ายอมจำนนหรือไม่
Cowards without honor deserve no mercy.
พวกขี้ ขลาดไร้คุณธรรมไม่ควรได้รับความปราณี
No!
ไม่ต้องปราณีโอ้โห ยิงอือหือจังหวะนี้ได้มาครับหรือยัง โอเค โอ้ได้มาครับแล้วทุกคนชิบหายมาถึงก็ได้สู้อะไรวะน่ะโอ้โห มาโอ้โหบึ้ม สบายฮัมสบายเฮมากทุกคนบึ้มโอ้โห โอ้โห มา โจมตีไม่สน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 ซามูไร ซามูไรบอย มา ไป โอ้โหฉาก หน้าจอสั่นๆ ฟันฟันอุ้ยมาตก โดนระเบิด
สปาดะฮะ
หืม แหลกไหมกระตุกบ้างไหมอะมีกระตุกบ้างไหมโอ้โห เอาดาบมา อุ้ยนี่ ดูชุดหืม จิน
I need you with me.
เราต้องแบบข้า โอ้โหไป
We've lost so many.
โอ้ย เราเสียไพ่พลไปมากนะต้องเดินหน้าบุกต่อไปท่านสาใครไม่ต้องสละชีวิตก็ตาม
As you command, Lord Shimura.
ไป ขอรับท่านชิบุระ โอเค อ่ะโอ้โห เราต้องตามล่าแม่ทัพมองโก โอเคตามล่าแม่ทัพมองโกโอ้โหเรือ นี่มาโอ้โหมันเยอะมันเยอะมันเยอะ โอเคคลิกขวาก็คือแทงฟันฟันฟันขาด ไม่สนฟันหลัง โอเค ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนแทง จังหวะนี้ มองโกเหรอมาบุกเหรอ สักครู่นะ อืม เอาละ ได้เวลาแทงได้เวลาแทงทุกคนอุ้ยอุ้ยโดนฟันหลัง คิวเพื่อป้องกันโอเค ฟันต่อ กดคิวไว้เพื่อป้องกันโอเคแทงแทงฟันกระเชือกไส้หืม ไม่ยอมหรอกนะ แทงอุ้ย แทงกันไว้หลบแทงหลบ กัน ฟันต่อเชี่ยง ฟันแบบซามูไรแล้วก็ฟันตายถีบหลบกันหลบ แทงหลบก่อน โอ้โหโอ้ ทุกคน โคตรบ้า ตายอุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยแล้วเราเหลือสองคนเหรอ อุ้ย เอ๊ะ ตายซะละ ไหนนะ stream เป็นไรอะทุกคน stream ยังปกติไหม หรือว่า stream ค้าง เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมดูของพี่ดู stream ค้าง โอเค เกิดอะไรขึ้นนะ ฮัลโหลทุกคน ยังอยู่ไหม ค้างปะ เดี๋ยวนะมันบอกว่า disconnect ค้างไหม เอิ่ม
ยังอยู่
ยังอยู่อ่ะทำไมของพี่ดูค้างวะ เกิดความผิดพลาดร้ายแรงขณะสร้าง swap chain โปรดลองอัปเดตหรือใช้งานซอฟต์แวร์ overlay อื่น เอ๊ะอะไรนะโอ้โห เวอร์วังอลังการ อ้าว ตอนนี้ค้าง เอ๊ะ เอ๋ เอ๊ะเอ๋เกมหลุดเลยเกมหลุด เกมหลุด เดี๋ยวนะ สักครู่นะ เอาใหม่ โอ้โหถึงกับเกมหลุดเลยทุกคนรอแป๊บนะครับรอแป๊บนะ ยังอยู่ยังอยู่ดีใช่ไหมเนี่ยตอนนี้มืดหน้าจอมืดอยู่ใช่ไหม
ผมค้างเลย
ค้างนี่นี่นี่มาละเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะ มันคืออะไรเอ่ย โอ้โหต้องอัปเดต driver เหรอโอ้ยเดี๋ยวมาขึ้นใหม่เดี๋ยวมาขึ้นใหม่เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ หืม